ไม่รู้จะเปิดที่ไหน ปกติก็ไม่ได้มีที่เปิดประจำนะ ยืนเปิดไปเรื่อยเปื่อยมาก แล้วมันก็เกลือ เศร้าอ่ะ เราน่าจะมีเพชรรวมๆ100 โลได้มั้ง ประมาณ100นิดๆ เพราะว่าสะสม อยู่20 เพราะว่ากดเล่น Silver Wolf 10 เซริดา10 21 มา เพลงดังซะด้วย 31 มันจะออกก่อนบ้างได้ปะ ไม่ได้ออกก่อนมานานมากแล้วนะ 41 41ก็ไม่มา 51ไม่คิดจะเร็วกับเขา แล้วมันออกหนึ่งหนึ่งม่วงตลอดเลยนะ <laughs> 61ไม่เลยเหรอ สักนิด 71กดทีละโลไม่น่าดีป่ะวะ 81แล้วอะ ออกปะ ออก แววไม่ค่อยเด72 73 74 75 76ยังอีกเหรอ 77 78 79ว่าแล้ว คนเก็บอะ เบสก็ไม่ได้ด้วยนะ คาร่าไปอีก ไม่แถมด้วย ขอบคุณ ไม่เอาก็ได้โถ